สวัสดีครับมาพบกับเต้ช่อง PT B สามเหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้ก็มาหนีออกจากออฟฟิศบ้างนะครับ หลังจากที่หนีออกจากโรงเรียนมาบ่อยแล้วนะครับ อันนี้ก็มา <coughs> ก็จะประมาณทรงเดียวกับคล้ายๆเหมือนโรงเรียนแหละน้องๆ ประมาณนี้นะเต้เห็นมีใครวิ่งออกไปแล้วผ่านไปแล้วเมื่อกี้หนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดีกว่า จะทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ยังเป็นอาจารย์อยู่นะครับน้องๆตอนแรกมันจะคล้ายๆเหมือนออฟฟิศเลยเนาะอ้าวหายไปแล้ว เมื่อกี้เหมือนออกไปไวมากเลยนะ แสดงว่าคือเขาแบบน่าจะเล่นแบบ professional แล้วประมาณนี้ ก็ช่วงนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่เต้ลงคลิปอยู่นะที่เต้เล่นช่วงนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ร้านเสริมสวยสัตว์นะ คือไปแนวสัตว์ตลอดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาหนี obby นะครับ obby ตอนนี้ก็เจอแต่หนีโรงเรียนอย่างเดียวเลยนะ เหมือนกับว่ายังไม่รู้แต่ยังหาพวกคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรยังไม่เจอนะครับ ยังไม่รู้ว่าเขาอัปเดตไปถึงไหนนะแต่ก็ไม่รู้ไปกดยังไงนะครับ น้องๆบางคนก็น่าจะกดติดตามอ่าเกมไว้ประมาณนี้มันถึงจะเด้งนะ แต่เต้ถ้าเต้กดติดตามเกมแต่ละเกมแล้วอย่างนี้โอ้โหน่าจะเด้งเยอะแยะเลยครับน้องๆก็อ่ามีเกมหนึ่งตอนนั้นที่เต้เคยเล่นนะครับ ก็จะมี Skibidi World นะ เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ Midi นะ Skibidi World มีแค่นี้นะครับ ก็จะเป็นแนวที่เกี่ยวกับว่าเราให้เราอ่าไปเก็บเงินนะ ซื้อตัวละครนะครับ จะฟรีฝั่งฝั่ง ที วี Man กับฝั่ง Skibidi นะครับ ก็ตอนนี้หาไม่เจอแล้ว ไม่รู้เกมไปไหนแล้วนะ แล้วก็หาไม่เจอ ตอนแรกก็สนุกนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่ได้อัพตัวละครเพิ่มอะไรเพิ่มอย่างนี้นะ มันก็เลยแบบแต่ว่าก็เลยหมดสนุกไปประมาณนี้ เต้ก็รอเขาอัพอยู่นะครับ ก็จะชวนน้องๆไปเล่นอยู่นะ ก็มีน้องๆหลายคนเข้าไปเล่นนะ ก็สนุกดีครับ คือไปไปต่อสู้กันนะยกพวกไปตีกันประมาณนี้แหละ ก็เพลินๆอยู่นะครับ อ้าว อ๋อ อันนี้เราต้องกระโดดไปข้างหน้านะครับน้องๆ ก็เอาจริงๆแล้วอ่ะหลายๆคลิปที่ลงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเต้ก็จะเน้นเล่นเกมนะ ไม่ได้ว่ามาโชว์เก่งหรือว่าอะไรนะครับ บางน้องๆหลายๆคนบางคนก็มาเม้นที่แบบนะ บางทีก็ลองดูก่อนนะครับ <laughs> น้องๆ เราก็มาหาเกมเล่นกันล่ะครับ เออ ถ้าแบบเอาจริงๆแล้วถ้าส่วนตัวแล้วอ่ะ อ่า อันนี้เราไม่พูดดีกว่าตัดไปดีกว่าเต้ไม่อยากจะวุ่นวายอะไรประมาณนี้เนาะ ก็มาดูเกมเราต่อดีกว่าครับ คืออย่างที่บอกหลายๆคลิปครับ เล่นเกมให้สนุกครับน้องๆเกมไหนเครียดก็ผ่านครับ เดี๋ยวนี้ผู้พัฒนาเกมเขาก็สร้างเกมให้เล่นเยอะแยะไปหมดนะครับ เออ เดี๋ยวไม่แน่เต้อาจจะลองไปเล่น Minecraft แต่ Minecraft มันทรงเหมือนยังไงอ่ะ มันสร้างบ้านหรือเปล่าประมาณนี้ใช่ไหม แต่ในอ่า Roblox Minecraft ก็มีนะครับหลายอันนะครับ แต่เต้รู้สึกว่าเออภาพ Minecraft มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ สอง ดี ไหมใช่ไหมน่าเป็น สอง ดี เนาะอ่ามีคนมาเป็นเพื่อนด้วยนะครับ กระโดดอยู่ข้างล่างนะประมาณนี้นะ ก็เอาจริงๆแล้วในส่วนตัวเต้เต้คิดว่าในแมปนี้ไม่ได้ยากครับ แล้วก็เออไม่ได้ยากง่ายเลยแหละ เอาเอาจริงๆ คือง่ายเลยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ ก็จะเป็นแต่ละด่านก็เห็นปะนิดๆหน่อยๆนะเออประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ ไม่รู้กี่ด่านนะ เพราะเขาก็ไม่มีบอกนะครับ แต่ได้เล่นเอาเกิน สิบห้า นาทีละ เออ ดูทรงประมาณนี้ครับ ก็มันด่านมันก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ เต้ก็เนี่ยเห็นป่ะอย่างที่บอกเนี่ยก็กระโดดไปเรื่อยๆครับ ก็จะมีจุดไคลแม็กซ์ตอนจบใกล้ๆสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะครับ อะครับน้องๆน้องๆก็เล่นตามทางมาเรื่อยๆ คือไม่ได้ยากเลยครับ ด่านเขาก็มีไม่ได้เยอะนะ แต่เต้เนี่ยมาเออตรงนี้แหละ ตรงที่เนี่ย เอากระโดดไม่ขึ้นเว้ยเฮ้ย เห็นปะ <laughs> คือเราเรามีเดี๋ยวก่อนต้องกระโดดมั่วๆดูนะเผื่อขึ้นครับ เอ๊บอ้าวขึ้นเฉยเลยทีนี้ ตอนแรกมันกระโดดไม่ขึ้นเห็นไหมเหมือนไม่ถึงด้วยนะครับ แล้ววิ่งไปเต้ไม่กระโดดแล้วนะเมื่อกี้นี้กระโดดแบบโอ้โหกว่าจะขึ้นได้นะครับ อันนี้ไปกระโดดโอ้โห อันนี้น่ากลัวเหมือนกันนะโอ้โหติดกำแพงเอ้ยติดหน้าต่างนะครับ เออเอาโอเค อย่าให้ร่วงนะจะถึงอยู่แล้ว อ่า ก็คือเอาจริงๆแล้วเกมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็สนุกสนานครับ อันนี้เต้ก็ตัดให้ดูเลยนะว่ามันมีประมาณทรงไหนครับ อันนี้ก็คือจบแล้วนะ ก็คือตามทางก็น่าราวๆประมาณ สิบห้าสิบหก นาทีประมาณนี้ครับ โอเค คลิปนี้เต้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้ละกัน ก็เป็นอีกแมปหนึ่งละกันครับ ที่ดูหน้าปกเลยนั่นแหละ ก็คือชื่อแมปเขาเลยนะครับ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ